สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้ก็เราจะมาอยู่กันกับเกม Seal Mobile นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูสายอาชีพของเกมนี้นะครับ ว่ามันมีสายอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละสายเนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียยังไง เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนาะ โดยเกมนี้นะครับจะมาในแนว mmorpg ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยตัวเกมจะเปิดให้เล่นในโซน ซี แล้วนะครับ และแน่นอนว่าเกมจะมาพร้อมกับภาษาไทยด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือจะเป็นเกมเศรษฐี สอง และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ โดยเวอร์ชันนี้นะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าเขาพยายามที่จะเอากลิ่นอายของ Seal พี ซี มาไว้ในมือถือให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเอามาทั้งหมดนะ เพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดเอามาทั้งหมดเนี่ยมันย่อมมีข้อจำกัดที่แตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นแฟนๆเกม Seal เนี่ยต้องทำใจไว้ด้วยนะ แล้วก็ตัวเกมจะมีการเพิ่มเอาระบบบล็อกเชนเข้ามาด้วยนะครับ ก็คือเราจะมีโอกาสหาเหรียญจากเกมนี้ แล้วก็เอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆได้ด้วยนั่นเองนะ แต่การที่เราจะหาเหรียญมาได้แบบไหนยังไง อันนี้ต้องรอเกมเปิดอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แล้วก็ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเกม Seal เซิร์ฟ ซี เนี่ยจะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่ไม่เหมือนกับของเซิร์ฟไต้หวันนะ เดี๋ยวเรารอเกมเปิดก่อนแล้วกันนะครับ ว่าโซนบ้านเราเนี่ยมันจะมีอะไรแตกต่างจากโซนไต้หวันบ้างนะครับผม แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะ ทีนี้เรามาดูสายอาชีพกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าตัวเกม Seal เวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีสายอาชีพอะไรให้เราได้เล่นกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ผมจะพามาดูตรงหน้าเว็บทางการของเกมเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวละครจริงๆในเกมเนี่ยผมยังมีไม่ครบนะครับ ดังนั้นก็ดูรูปภาพประกอบในเว็บก่อนละกันนะสำหรับสายอาชีพหลักๆที่ตัวเกมจะมีเปิดให้เล่นนะครับ ก็จะมี ห้า สายด้วยกันนะ เริ่มตั้งแต่ Knight นะครับผม แล้วก็สายต่อมาก็จะเป็น Mage นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Priest นะครับ แล้วก็สายต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Jester นะครับ หรือว่า Clown นั่นเองนะ แล้วก็สายสุดท้ายนะครับ จะเป็น Warrior นะครับผม สังเกตว่าด้านหลังเนี่ยจะมีเงาด้วยนะครับ อีกสองสายนะครับที่ตัวเกมจะมีการเปิดให้เราได้เล่นกันต่อนะ แต่ว่าก็ต้องมีการอัพ patch ต่อๆไปนั่นเอง มาดูที่สายแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ Knight นั่นเองนะ ในส่วนของ Knight นะครับ อาวุธหลักของเขาเนี่ยจะใช้เป็นดาบแล้วก็โล่นะครับ ส่วนสไตล์การต่อสู้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้แบบระยะใกล้นะครับผม ลักษณะเด่นๆของ Knight เลยก็คือตัว Knight เนี่ยจะมีความถึกนะครับทนแล้วก็โจมตีได้รุนแรงมากนะเป็นอีกอาชีพหนึ่งเลยนะครับที่น่าสนใจสำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่มันถึกๆทนๆนะครับยิ่งถ้าใครชอบไปล่าบอสตีบอสนะครับสายนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับแต่ว่าข้อด้อยของเขานะครับก็คือการที่ใช้ skill นะในส่วนของ skill เนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับเมื่อเทียบกับสายอื่นๆแต่ข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งของ Knight เลยก็คือสายนี้เนี่ยจะมีช่องใส่ของนะครับถึงหกช่องด้วยกันนะส่วนสายอื่นๆเนี่ยจะมีช่องใส่ของแค่ห้าช่องเท่านั้นนะครับดังนั้นการดัน ซี พี ดันพลังเนี่ยก็สายนี้นะครับน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับคนที่แบบชอบโชว์พาวอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมมากันที่สายต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือ Mage นั่นเองนะครับผมในส่วนของ Mage เนี่ยนะครับอาวุธหลักของเขาจะเป็นไม้เท้านะแล้วก็ในส่วนของสไตล์การต่อสู้เนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับซึ่งสายนี้เนี่ยใครที่ชอบโจมตีแรงๆนะครับบอกเลยว่าสายนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับแต่ข้อเสียหลักๆของสายนี้เลยนะก็คือตัวละครเนี่ยจะค่อนข้างบางมากๆนะครับและต้องใช้ระยะเวลาในการร่าย skill ด้วยนะเพราะว่าเวทเนี่ยต้องร่าย skill ก่อนนะครับถึงจะโจมตีได้นั่นเองซึ่งการต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดเราไปเป็นตี้นะครับผมเราต้องยืนอยู่ด้านหลังเท่านั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดยืนด้านหน้าแล้วไปชนมอนเนี่ยบอกเลยว่านอนหงายแน่นอนนะครับแล้วก็ Mage เนี่ยจะมีแบ่งออกเป็นสองสายด้วยนะครับจริงๆทุกสายที่ก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่น Knight หรือว่าสายอื่นๆที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองสายหมดนั่นแหละนะครับผมมันจะมีให้เราแบบว่าอัพไปยังสายอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกสองสายหลักๆของในส่วนของ Mage เนี่ยนะครับก็คือจะมีเวทน้ำแข็งนะครับกับเวทไฟนั่นเองนะซึ่งสองสายนี้นะครับความแตกต่างของมันก็คือเวทไฟเนี่ยจะโจมตีค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับแต่จะร่ายนานกว่าน้ำแข็งนะส่วนเวทน้ำแข็งเนี่ยจะโจมตีเบากว่าไฟนะครับแต่ร่ายไวกว่าเข้าใจปะซึ่งอันนี้ก็เลือกเอาเองนะครับว่าใครอยากจะได้ร่ายไวๆหน่อยก็เลือกเวทน้ำแข็งแต่ถ้าอยากจะโจมตีแรงๆก็เลือกเวทไฟอะไรประมาณนี้นะครับมาต่อกันอีกสายหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือ Priest นั่นเองสำหรับสายนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นสายอาชีพที่ทุกๆตี้ต้องการมากที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Seal นะครับหรือว่าเกมอื่นๆนะก็ต่างที่จะต้องการสายนี้มากๆนะครับเพราะว่าสายนี้นะครับเป็นสาย support ใช่ไหมอ่าสำหรับ Priest เนี่ยอาวุธหลักๆของเขานะครับก็จะเป็นอาวุธมือเดียวเนาะก็คือจะเป็นการถือคทาประมาณนี้นะครับแล้วก็ สไตล์การโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบระยะใกล้นะครับผมแต่สายนี้นะครับจากที่ผมลองเล่นนะก็ถือว่าตีแรงอยู่นะครับแล้วก็ฮิลได้ด้วยนะซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบสายอื่นๆเหมือนกันนะครับคือมันจะได้ไม่ต้องเปลืองยาเพิ่มเลือดอะไรประมาณนั้นนะครับแต่มันก็เปลืองมานาอยู่ดีนั่นแหละเนาะเออแล้วก็ Priest เนี่ยเราจะสามารถบิ้วไปให้มันเป็นสายบูได้ด้วยนะครับก็คือเราเลือกได้ว่าเราจะเป็นแบบ Priest สาย support เลยไหมหรือว่าจะเป็นแบบ Priest บูไปเลยก็นี้เลือกเอานะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกไปในทางไหนแต่ส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมจะเล่นนะกะว่าจะเล่นเอ่อ Priest สาย sup แบบเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็หลักๆในส่วนของ skill Priest เนี่ยจะเน้นไปทาง support ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับผมดังนั้นใครที่ชอบพระอยู่แล้วนะครับก็สามารถเลือกพระได้นะบอกเลยว่าคุณจะไม่เอ่อขาดตี้แน่นอนนะครับเรียกว่าเอ่อหาตี้แป๊บเดียวก็เจอแล้วอะสำหรับสายนี้นะมากันที่สายต่อมานะครับก็คือ Jester หรือว่า Clown นั่นเองนะในส่วนของสายนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกสายอาชีพนะครับที่ค่อนข้างฮอตฮิตมากๆนะไม่ว่าจะเป็น Seal เวอร์ชัน PC หรือว่ามือถือเนี่ยสายนี้นะครับจะมีคนเลือกเล่นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าตัวละครสายนี้เนี่ยจะค่อนข้างเก็บเลเวลได้ไวกว่าสายอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยจะเป็นระยะไกลอีกทั้ง skill การโจมตีนะครับก็ค่อนข้างรุนแรงเอาเรื่องนะครับผมการ combo ต่างๆเนี่ยก็สุดยอดนะสำหรับสายนี้นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าเรามี skill ครบๆเนี่ยนะครับแล้วก็กด buff skill เข้าไปตอนเลเวลแบบกลางๆแบบสูงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าสายนี้นะครับโจมตีเร็วพอตัวเลยนะเรียกว่ามอนยังมาไม่ถึงตัวเลยนะครับมันก็ตายก่อนแล้วนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดยาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมในส่วนของอาวุธหลักของ Jester เนี่ยนะครับจะใช้เป็นมีดสั้นเนาะแล้วก็จะเป็นการขว้างมีดไปข้างหน้าใส่ศัตรูนะครับบอกเลยว่าพลิ้วมากนะแต่แน่นอนนะครับอาชีพนี้ก็ไม่ได้เด่นไปทั้งหมดนะครับผมก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะครับผมก็คือสายนี้เนี่ยเป็นสายโจมตีระยะไกลใช่ไหมครับสายไหนที่เป็นการโจมตีระยะไกลไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Jester นะครับหรือจะเป็น Mage นะครับที่ผมพูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะครับก็จะค่อนข้างตัวบางมากๆนะครับผมดังนั้นเวลาที่คุณจะเล่นสายประมาณนี้เนี่ยต้องมั่นใจนะครับว่าจะตีมอนตัวนั้นตายก่อนที่มันจะเข้ามาถึงตัวคุณนะเพราะว่าถ้ามันเข้ามาหาได้เนี่ยตัวละครของคุณก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าซีเวอร์ชันนี้นะครับมอนแต่ละตัวเนี่ยบอกเลยว่าตีแรงมากๆนะมากันที่สายสุดท้ายเลยนะครับนั่นก็คือ Warrior นั่นเองนะสำหรับ Warrior เนี่ยนะครับก็อาวุธหลักของเขานะครับที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นดาบใหญ่นะครับผม ส่วนสไตล์การต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ระยะใกล้นะ โดย Warrior เนี่ยก็ถือว่าเป็นสายที่โจมตีได้รุนแรงเช่นกันนะครับ แล้วก็สามารถยืนชนมอนได้ด้วย ซึ่งส่วนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถึกเท่ากับ Knight นะครับ แต่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันมากนักนะสำหรับ Warrior นะครับ สิ่งที่มันทำให้ผมสะดุดตาเลยนะ เวลาที่เราเล่น Warrior นะครับ ก็คือจะเป็นการถือดาบที่ใหญ่มากๆนะครับผม ซึ่งเวลาเราถือเนี่ยจะเป็นแบบการแบกเนาะ แล้วมันดูเท่ดีนะครับ แบบสะดุดตาดีนะ แล้วก็สายนี้เนี่ยเวลาที่ใช้ combo skill นะครับ ก็ถือว่ามันใช้ได้เลยแหละ แล้วก็จากที่ผมลองสังเกตมานะครับสำหรับ Warrior เนี่ยจะเป็นสายที่ค่อนข้างฮิตลองลงมาจาก Jester เลยนะ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับว่าเราจะเลือกเล่นสายไหนกันดีนะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ นับถอยหลังไปอีกไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ตัวเกม Seal เซิร์ฟ SEA เนี่ยก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับผมแน่นอนว่าเกมจะมีภาษาไทยมาด้วยนั่นเองนะ แล้วก็ระบบต่างๆของตัวเกมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้บอกไว้แล้วนะครับว่าระบบหรือว่าข้อมูลหลายๆส่วนของเซิร์ฟ SEA เนี่ยจะมีหลายอย่างที่ไม่เหมือนของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ยังไงก็รอเกมเปิดอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในส่วนตรงนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนไหนที่ผิดพลาดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีทุกคนครับ